สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight ครับ ผมบอกเลยนะครับว่าปีนี้รีวิวรองเท้าวิ่งมันจะจุกมาก Nike Zoom Alphafly 3 ครับ ไปดูกันครับ Alphafly 3 เนี่ยเขาอัปเกรดหลักๆ อย่างแรกคือ Geometry ใหม่ทั้งหมดเลยครับ ต่อให้เทคโนโลยีมันใช้ตัวเดิมๆก็จริง แต่การเปลี่ยน shape ของรองเท้านั่นแปลว่ามันต้องเปลี่ยนสมดุลของรองเท้าใหม่ทั้งหมดวิธีการรองเท้าวิธีการถ่ายน้ำหนัก มันจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด Upper ก่อนครับ มันเป็น Atomknit เหมือนเดิมก็จริง แต่นี่คือ Atomknit 3.0 เขาเคลมว่ามันนุ่มขึ้น ถ้าเรามือจับ เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันสากๆเหมือนกับ Atomknit ที่เหลือทั้งหมดครับ แต่เวลาใส่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่า Atomknit 3.0 ยืดหยุ่นกว่าเดิมเยอะมาก รู้สึกได้ง่ายจากการเอาเท้าใส่เข้าไปครับ ตัวที่ 1 กับ 2 เนี่ยกว่าจะยัดเข้าไปได้เนี่ยยาก ตัวนี้ง่ายกว่าเดิม Sole Unit หรือพื้นรองเท้าเนี่ยก็ได้รับการอัปเกรด Geometry ใหม่ทั้งหมดเหมือนกันครับ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยเขาไม่แยกปลายเท้ากับส้นเท้าแล้วเขาเชื่อมติดกันเลยครับ ผมเห็นรูปครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่ามันน่าจะทำให้ transition ของรองเท้าดีขึ้นมาก หลังจากที่ 1 กับ 2 เนี่ยมันใช้ยากเพราะมันต้องลงปลายเท้าเท่านั้น ตัวนี้พอมันเชื่อมกันอย่างนี้มันลงกลางเท้าได้แล้วครับ และมัน smooth ขึ้น แต่สิ่งที่ผมตื่นเต้นที่สุดของคู่นี้ คือการเซาะร่องตรงกลางแบบนี้ครับ รองเท้าทุกคู่นะครับที่ผมเห็นเซาะร่องอย่างเงี้ยมันได้ทั้ง transition ที่ดีและความมั่นคง มันจะตามมาด้วยความสบายถัดไปครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสูตรสำเร็จที่ผมเห็นในรองเท้าคู่ไหนผมจะสนใจทันที และมันก็ทำงานแบบนั้นจริงๆครับพอใช้จริง สุดท้ายครับเขาทำให้คู่นี้เป็น Alphafly ที่เบาที่สุด รุ่น 2 เป็นรุ่นที่หลายคนมีปัญหามาก และรู้สึกว่ามันหนักมากเกินไป ผมว่ามันไม่ใช่แค่น้ำหนักครับ มันคือ geometry ที่ทำให้รองเท้าเนี่ย transition ไม่ดีเท่าตัวนี้ ตัวนี้พอถือในมือเนี่ยมันเบาจริงๆครับ พอเหยียบลงไปพอวิ่งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเบาแบบนั้นเหมือนกันครับ ผมรู้สึกใกล้เคียงกับ Vaporfly มากๆ ความคล่องตัวมันใกล้เคียงกับ Vaporfly 3 มากๆเลยครับ แล้วมันหนักกว่า Vaporfly 3 น่าจะประมาณเกือบ 10 กรัมนะครับ นิดเดียว นั่นคือสเปคที่ Nike เขาบอกครับ แต่ใช้จริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมเนี่ย ไปดูครับ Upper ครับ อย่างแรกรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้ใส่ลำบาก ไม่ได้ยัดเข้าไปยากเหมือน 1 กับ 2 แล้วใส่ง่าย แต่ยังล็อกข้อเท้าดีอยู่ครับ อย่างที่ 2 คือผมรู้สึกว่ามันมีช่องว่างระหว่างตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยอยู่เยอะมาก มันทำให้บางครั้งผมต้องหยุดวิ่ง แล้วก็ผูกเชือกใหม่ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้แนบเท้าเราแน่นอย่าง Alphafly 2 ครับ Atomknit ใน Alphafly 2 เนี่ยมันแข็งมาก แต่มันดีตรงที่มันจับเท้าอยู่ มันไม่ดีตรงที่ว่าใครที่ไม่ใช่เท้าทรงนั้นเนี่ยใส่ไม่ได้เลย ตัวเนี้ยผมให้เป็นตัวที่ยืดหยุ่นที่สุดในบรรดา Alphafly ทั้ง 3 รุ่นนี้เลย ปลายเท้าเนี่ยหน้าตามันดูกว้างแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับรุ่น 2 เนี่ยเห็นชัดเลยว่า Alphafly 2 ปลายเท้าแคบมาก 3 กว้างขึ้นเยอะ เวลาใส่ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับ ผมรู้สึกถึงขั้นว่ามันเหมือนเป็น ปลายเท้าแบบไม่ใช่ 2E อ่ะ 1E แบบ 1E ครึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่าใครเท้าบานนิดๆใส่ได้ครับ ตัวนี้ผมใส่ตรงไซส์เหมือนกันทั้งหมดกับ Alphafly ทั้งหมดครับ ผมไม่แนะนำให้บวกไซส์ขึ้นครึ่งไซส์จะหลวมทันทีครับ ผมอาจจะลดไซส์ได้ด้วยซ้ำความนุ่มความยืดหยุ่นของมันเนี่ยแทนที่รองเท้าวิ่งทำความเร็วมันจะกระชับมากๆนะครับ มัน compromise ลงครับ มันทำให้เราใส่ง่ายเพิ่มความสบายเข้าไปครับสำหรับบางคนที่มีปัญหาเรื่องอุ้งเท้าครับ ถ้าเป็น Alphafly 2 เนี่ย ด้านในของรองเท้า ขอบโฟมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เท้าเราเวลาวางลงไปมันวางตรงนี้ครับ เพราะว่าไอ้ความสูงที่เหลือเนี่ยมันเป็นเหมือนปีกขึ้นมา แต่ตัวนี้ครับโฟมอยู่ตรงนี้เท้าเราวางตรงนี้เลยครับ ไม่มีปีกแล้ว หลายคนอาจจะบ่นเรื่องมันดันอุ้งเท้า ผมว่าอันเนี้ยผมไม่เคยมีปัญหานี้อยู่แล้ว แล้วผมก็เลยไปอ่านรีวิวจากที่อื่น หลายคนก็บอกว่าอุ้งเท้ามันแบนลงจริงๆ ผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะ สุดท้ายใส่ไซส์ยังไงดี ผมตีให้ประมาณสัก 80%แล้วกันครับว่าตรงไซส์ได้ ตรงไซส์กับ Alphafly ตัวอื่น และตรงไซส์กับรองเท้าวิ่งทั่วๆไปครับ แต่ตอนนี้ไอ้ 20%ที่เหลือเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่า สำคัญเลยครับ ห้ามเพิ่มไซส์เด็ดขาด ห้ามเผื่อไซส์เด็ดขาด และมันจะหลวมมาก หลวมถึงขั้นจับไม่อยู่ และเท้าเราจะไม่ได้วางตรงกับ pod ที่ควรจะวางด้วยครับบางคนมีข้อสงสัยว่าอ้าวถ้างั้นใส่ถุงเท้าบางได้ไหม แล้วลดไซส์ลงไปอีกเพื่อให้ได้แบบฟิตแบบเป๊ะสุดๆ ผมคิดว่า เราอาจจะใส่ถุงเท้าบางไม่ได้ครับ ต้องใส่ถุงเท้าหนาอย่างเดียว เพราะมันกัดครับ 10 กิโลแรกเนี่ยผมโดนตรงนี้ก่อนเลยครับ อยู่ข้างเดียวข้างซ้าย ปีหนึ่งเนี่ยผมว่าผมโดนรองเท้ากัดไม่เกิน 2 ครั้งต่อปีครับ แล้วผมไม่ค่อยโดนตัวเนี้ยโดน แต่คิดว่า break in สักหน่อยน่าจะโอเคมั้งไม่แน่ใจหรือต้องแปะพลาสเตอร์ตลอดไม่แน่ใจ เอา safe safe นะครับ ผมว่าใส่ตรงไซส์เดิมของ Alphafly ครับ และห้ามเพิ่มไซส์เด็ดขาด อันนี้ผมรู้ for sure เลย ห้ามเพิ่มไซส์ มาที่พื้นรองเท้าครับเขาใช้เทคโนโลยีเดิมโฟม Zoom X มี Zoom Air ที่เป็น pod แต่ว่าเปลี่ยน geometry ตรงนี้ ผมรู้สึกว่า Zoom X ของ Alphafly 1 มันมีความนิ่มอยู่นิดนึง Alphafly 2 เนี่ยมันแข็งเหมือนมัน firm ขึ้นนิดนึง เช่นเดียวกันกับ Invincible 3 ที่โฟมมัน firm ขึ้นนิดนึงครับ แต่ Alphafly 3 เนี่ยเป็นโฟมที่นุ่มที่สุดในบรรดา Alphafly ทั้งหมดครับ นุ่มในเลเวลของ Vaporfly 3 เลยครับ ส่วนไอ้ Zoom Air Pod ก็ยังรู้สึกให้ความดีดคล้ายๆเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่จุดสำคัญเลยเนี่ยคือไอการเชื่อมพื้นทั้งหมดไม่แยกกันแหละ อันนี้ผมรู้สึกว่า transition มันดีขึ้นจริงๆ มันใส่ง่ายขึ้นมากๆ ผมว่าบางคนไม่ชอบ Alphafly เพราะรู้สึกว่ามันต้องปลายเท้าตลอด มันต้องใช้ effort แบบเกือบจะเต็มร้อย 90-80%ตลอด แล้วมันผ่อนยาก อันนี้มันผ่อนได้แล้วครับ ลงกลางเท้าก็ได้ ลงส้นเท้ายังได้เลยครับ การเซาะร่องตรงกลางเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเลย คือมันช่วยให้ซ้ายขวาเนี่ยมันไม่โยกมาก ในขณะที่โฟมมันนุ่มอยู่แล้วนะครับ และการเปลี่ยนขอบของรองเท้าเนี่ยครับ ผมให้ดูพื้นโฟมรุ่นเก่า Alphafly 1 กับ 2 ครับ เวลาเขาตัดขอบเนี่ย มันจะคมแบบนี้ถูกไหม ตัดตรงลงมาเป็นเหลี่ยม เช่นเดียวกับ Alphafly 1 ครับ Alphafly 1 ก็ตัดตรงลงมาแล้วก็เป็นเหลี่ยมเลยทันทีเหมือนกัน แต่ Alphafly 3 เนี่ยเขาตัดให้มันโค้งทั้งตัวเลยครับ ไม่มีเหลี่ยมและเป็นโค้งมนเฉพาะตรงส้นเท้า แต่ปลายเท้ายังตัดตรงเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้ transition มันดีขึ้นอี 1 step ด้วยครับ บางคนเนี่ยเป็นคนที่เท้าบิดอยู่ประมาณนึงแหละ แล้วมันควบคุมไม่ได้อะแล้วถ้าเราเจอขอบตรงๆ มันลงปุ๊บมันจะก๊อกก๊อกตลอด แต่อันเนี้ยมันยอมให้เราลงบิดนิดนึง เพื่อที่จะให้ transition เนี่ยมันง่าย มันไม่รู้สึกสะดุด และถ้าเรายังลงปลายเท้าได้เนี่ย มันก็พร้อมที่จะดีดเหมือนเดิม ตั้งแต่ผมใส่วิ่งครั้งแรกผมรู้สึกทันทีเลยว่าคู่เนี้ย มันเหมือน Vaporfly ที่ใส่ซูมเข้าไป ถ้าก่อนหน้านี้เราจะรู้สึกว่า Alphafly กับ Vaporfly มันคนละสปีชีส์กันนะหลายคนเนี่ย ถ้าคิดว่าจะซื้อรองเท้า Nike แพงๆ สักคู่เนี่ย เขาจะนึกถึง Vaporfly ก่อน Alphafly นะครับ เพราะว่าใส่ Alphafly จริงๆ แล้วมันใส่ยาก ตัวนี้การจูนปรับใหม่เนี่ยมันทำให้มันใส่ง่ายขึ้น และพอใส่จริงๆ ก็รู้สึกว่าเออมันคล้าย Vaporfly 3 มากๆ แต่ว่ามันมีซูมข้างหน้าแค่นั้นเอง และในบรรดา Alphafly ทั้งหมด นี่คือ Alphafly ที่นุ่มที่สุดครับ นุ่มในระดับที่นุ่มเลยครับ 1 กับ2อาจจะรู้สึกว่ามันก็จะมีความนุ่มอยู่บ้าง แต่ถ้าเราไม่โดนจุดที่นุ่มมันจะดีด อันเนี้ยนุ่มไปหมดเลยครับ นุ่มจนกระทั่งว่าลงปลายเท้าเนี่ย บางทีมันยังไม่ดีดเลยนะครับ ต้องตบหนักมากๆ มันถึงจะยอมดีดขึ้นมา ผมว่าที่มันดีดยากกว่าเดิมคือ geometry ที่มันเชื่อมมาเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดว่าเขาแยกส้นกับปลายเนี่ย เราลงปลายแล้วเราไม่ต้องแตะส้นเลย เราไปได้เรื่อยๆ แต่เนี้ยต่อให้เราลงปลายแล้วเราพยายามจะดีดนะครับ มันจะดึงโฟมทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยตามมาด้วย แล้วเราต้องแบกมันไปด้วย ผมว่าสำหรับคนที่speed แบบ สุดประหลอดจริงๆอ่ะถึงจะรู้สึกครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นนักวิ่งแบบระดับทั่วไประดับผมเนี้ยนักวิ่งแถวบ้านหรือวิ่งทั่วไป ไม่ได้ถึงขั้นเป็นโพเดียมเนี่ย อาจจะไม่รู้สึกนะ อาจจะรู้สึกชอบมันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ ความเด้งการไหล transition ของมันเนี่ยคล้าย Vaporfly มากๆ คือเราลงตรงไหนก็ได้ครับ จังหวะผ่อนผ่อนได้ ผ่อนได้ง่ายกว่า Alphafly เดิมๆมากเลยครับ แต่เวลาผ่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสบายเหมือนกับใส่ Vaporfly แล้วผมให้รองเท้าคู่นี้เป็น the slowest Alphafly ครับ ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ ช้าที่สุดในบรรดา Alphafly ทั้งหมดเลย ความนุ่มของหน้าผ้าที่มันจับเท้าไม่ได้อึดอัดเหมือนเดิมแหละ มันปล่อยมากขึ้น โฟม Zoom X ที่นุ่มลงจาก Alphafly 2 และนุ่มในระดับที่นุ่มเลย กับ Zoom Pod ที่เราจะ activate กดมันยากขึ้น ทั้งหมดเนี้ยผมคิดว่ามันคือการพัฒนาให้รองเท้าใส่ง่ายขึ้นครับ และลดทอนความสุดอะไรบางอย่างของ Alphafly ลงมา ลองนึกถึงอาหารที่มันเผ็ดแต่มันอร่อยมากๆ ต้องกินระดับเผ็ดสูงสุดเท่านั้นเนี่ยมันถึงจะได้ความอร่อยเต็ม max แต่ว่าน้ำตาไหลเนอะไหมแต่การปรับความสุดจากเลเวลเผ็ดสุดๆ 100%ให้เหลือสัก 80-70 เนี่ย ผมว่าหลายคนก็จะ welcome กับสิ่งนี้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายลงมันเข้าถึงได้มากขึ้น ผมว่านั่นคือ AlphaFly 3 นะครับ โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าผมจะชอบ AlphaFly 3 มากขึ้นนะ จากที่เห็นรูปเห็นสเปคใหม่ แล้วผมก็รู้สึกชอบมันมากขึ้นจริง ๆ มันใส่ง่ายขึ้นมาก มันช้าลงหน่อย ให้นักวิ่งแบบที่ไม่ใช่ระดับ elite อ่ะใช้ได้ง่ายขึ้น ทีนี้ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเป็นยังไง ถ้าเทียบกับ Prime X Strung 2 เนี่ยครับ สิ่งที่จะชัดมากๆเลยคือคู่นี้หนักมาก ขณะผมถือบนมือเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่ามันเหมือนเป็นรองเท้าคู่นี้สองข้างกับรองเท้าคู่นี้หนึ่งข้าง support คู่นี้เยอะกว่ามากครับ แต่อย่าลืมว่ามันผิดกฎถูกไหม firm กว่าครับ ความ practical ของมันเนี่ยมันอาจจะเร่ง speed ได้ไม่ง่ายเท่าตัวนี้ ถ้าเทียบกัน 2 ตัวนะครับ ผมว่าตัวนี้ยังไงก็ใส่ง่ายกว่า แล้วผมว่าจาก8จาก 10 คนเนี่ยจะรู้สึกอาจจะชอบรุ่นนี้มากกว่าความชอบนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Prime X Strung ตัวแรกหรือว่าพื้นโฟมของ Prime X 1นะครับ ถ้าเราเทียบความเป็น super shoe นะครับ ใส่แล้วรู้สึกว่าโอ้มันเป็นซูเปอร์จริงๆ ความเป็น super shoe เนี่ย ตัวนี้ชนะขาดเลยครับ Prime X ตัวแรกมันเด้งมากๆ และหลายคนชอบใส่ long run เพราะว่ามันไม่ล้าขาวันรุ่งขึ้น ตัวนี้ความเป็นซูเปอร์สุดๆเนี่ย แพ้ Prime X ยับเลยครับ แล้วถ้าเทียบกับ Vaporfly เองนะครับ นี่คือ Vaporfly 3 ครับ นี่ก็ AlphaFly 3 ความรู้สึกเนี่ยมันจะคล้ายกันมาก ตัวนี้อาจจะรู้สึกว่ามันเต็มเท้ากว่า มันกว้างกว่า Vaporfly 3 ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจืด ไม่ค่อยมีแรงเด้ง ไม่มีแรงส่ง ไม่มีการไหลอะไรเยอะขนาดนั้น และเมื่อเทียบกับ AlphaFly 3 เนี่ย อันเนี้ยมันเป็น super shoe เยอะกว่าชัดเจนครับ นอกจาก 2 ตัวข้างหลัง AlphaFly 1 กับ 2 ที่ผมบอกว่ามันเร็วกว่าตัวนี้นะ ผมว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่เร็วกว่าครับ ผมให้ Vaporfly 1.0 เป็นรองเท้าที่ เร็วแรงและดีด กว่า AlphaFly 3 ครับ โฟม Zoom X อันเนี้ยมันนุ่ม จับแล้วก็นุ่มเลยครับ แต่ตัวเนี้ยนี่ผมใส่ไป 200 กว่าโลแล้วนะครับ แล้วนี่หลายปีแล้วนะ กดมันยังรู้สึกว่ามันแน่น มัน firm กว่าตัวเนี้ยอยู่เยอะประมาณหนึ่งเลยครับ1 step อะ Vaporfly Next% ตัวแรกเนี่ยมันมีแรงส่งชัดเจน มันเด้ง มันผลักและ shape ที่แหลมๆของมันเนี่ย มันยิ่งทำให้เราไปข้างหน้าได้ง่ายกว่า เยอะมากๆ แล้วเวลาใส่มันรู้สึกถึงความต่างจริงๆ ในขณะที่อันเนี้ยก็รู้สึกครับ แต่ผมว่ามันแพ้ตัวนี้นะ นี่คือรีวิว AlphaFly 3 ครับ ซึ่งผมยังลองได้ไปได้อีกนิดเดียวเอง ผมขอเวลาอีกสักหน่อย แล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับอ้อส่วนเรื่องกาว ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่รู้จริงๆครับ ใครสน AlphaFly 3 ไปตามกันได้วันที่ 4 นี้นะครับ ที่ I am 24/7 ครับช็อปในไทยมีอยู่ 6-7 สาขาไปตามนั้นดูครับ แนะนำนะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้ซื้อหน้าร้านมากกว่าซื้อออนไลน์ครับ เพราะเรื่องไซส์เนี่ยสำคัญมากๆ วันนี้ผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์อัปเดต AlphaFly 3 ครับ สวัสดีครับ
Wow.